อ๋อเขาบอกว่าเขาชอบดูการ์ตูนเจ้านกขุนทอง
ฮะ
พุทธจ้า
จริงปะเนี่ย
จริงดูทุกวันเลย
6 โมงเช้า
ช่องอะไร
ช่อง 7 เอาพ่อก็ดูเหมือนกัน
พ่อรู้ได้ไง รุ่งอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินหน้าเริ่มแจ่มใส
เบิก พวกเรา
เบิกบานรีบมาเร็วไว
ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กันเพื่อนๆพร้อมหน้าพี่น้องพร้อมหมู่ตามมาดู
พี่น้อง พอพอพ่อพอ กลับบ้านเถอะพ่อตาปัญญาอ่อน
อะไร
มาชวนกูร้องเพลง
เขาเคยดูเขาร้องได้มึงอะร้องไม่ได้
อ่ะ ลูกเขย
เดี๋ยวพาดู
พุทธเจ้า
ไอ้หนู
พูดได้พี่
ดัดเสียง
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่อยๆแนะนำตัวใหม่ ให้คนได้รู้จักเจ้าชื่ออะไรบอกลูกบอกไปเลยลูก
ค่อยๆดัดเสียง
ถวายบังคมพระเสด็จพ่อ กระหม่อมฉัน ให้นามว่าราชบุตร ภานุวัฒน์พระเสด็จพ่อ
เฮ้ย นี่ สัญญาณไม่มีเอาไม้ลอยกูใช้ไป
เฮ้ย สัญญาณนี้แต่ว่านี่มันเป็นเสียงของเองนะ
มัน อ๋อ
เข้าใจไหม ราชบุตรภานุวัฒน์พระเสด็จพ่อ
โอ้ ที่เมืองพูดกันอย่างนี้เหรอลูก
มันเป็นบุคลิกของเขา
บุคลิก
เป็นบุคลิก
ภานุวัฒน์นี่ไงท่านราชครู ราชบุตรภานุวัฒน์เดินทางมาถึงแล้ว
ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันสังเกตกิริยามารยาทของราชบุตรภานุวัฒน์ กระหม่อมฉันคิดว่า ราชบุตรภานุวัฒน์องค์นี้ ไม่ใช่ตัวจริงเป็นตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
สาวหำ
เฮ้ย สามหาว
ท่านเอาอะไรมาพูดนะท่านราชคารู
ครู
เรากระดกรินน่ะ
ข้าว่าเจ้าไม่ใช่ตัวจริงเป็นตัวปลอม คุณโลหะพ่อมึงเหรอ
ปากขอเราะร้าย ถ้าเกิดข้าพเจ้าเป็นตัวปลอมท่านก็ปลอมถ้าเราไม่ใช่เจ้าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ผู้ชาย ไอ้สัตว์ คงเลอ
เขากรี๊ดขึ้นมาพอดี
ขอเดชะหม่อมพ่อ
ว่ายังไงลูก
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเชื่อว่ากระหม่อมฉันเป็นตัวจริงกันแล้วหรือ กระหม่อมฉันมีเอกสารสำคัญที่จะมายืนยันในกาลครั้งนี้แฮ
พูดธรรมดาเถอะ
พูดแปลกๆนะเมืองเจ้าเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
แม่มองหน้า
หน้าเสด็จแม่เขาตึงอยู่ ให้ข้าเราจะขออ่านสารบัดนี้ ถึงธรรมราชา ข้าพเจ้า ขอฝากตัวลูกชายพานุวัฒน์ พร้อมด้วยมหาดเล็กรัชดา เพื่อมาเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์หญิงอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง ลงนามสิงหราชราชา
เฮ้ย
ป่ายิบผิด
เป็นไวยพจน์เลยเวน
ทำไมล่ะ
หยิบผิด
เก่ามาก
คนละเรื่อง เราจำลายพระหัตถ์ของสหายเราได้ สองคนนี้คือตัวจริง อย่าไปสนใจเลยลูกมาถึงเมืองพ่อเหนื่อยๆเดี๋ยวเสวยอาหารเสวยน้ำซะก่อน
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
รัชดาเอ้ย
พุทธเจ้า
ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยเองต้องคอยแปลให้พ่อด้วยนะ
ได้พุทธเจ้าหม่อมพ่อ
อยากจะเสวยอะไรสั่งมาได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวทำให้นี่นางสนมนางกำนันเตรียมตัวไว้ด้วยเดี๋ยวไปทำสำรับอาหารมาให้ กับพระองค์ท่านพนุวัฒน์ด้วย
อ๋อ ยังไม่ได้สั่งเลยไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว
อ้าว มึงรู้เมนูเหรอที่ผาย
ไปไว
แล้วแบบนี้เจ้ากูจะได้แดกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราส่งเป็นออเดอร์เข้าไปข้างหลังเขาไปเตรียมตัวกันที่ครัว
อ๋อ
อ๋อ
ต้องไปเตรียมตัว
สั่งเรา
จริงๆพ่อก็เกริ่นไว้ก่อนพ่อก็กะว่าจะสั่งแล้วค่อยให้เขาไปกัน
สั่ง
พ่อก็ไม่คิดว่าเขาจะหุนหันพลันแล่นไปแบบนี้
เขาเรียกว่า สั่งแบบปริ้นในครัว
เดี๋ยวพ่อเขาส่งเข้าไปใน iPad
เดี๋ยวพ่อกด iPad แล้วเดี๋ยวในครัวเขาออกมาเป็นบินเอง
ไปซะแล้วหาแม่ครัว
ที่ผายยังไม่รู้เมนูเลยแพร่มไปแล้ว รีบมั้ง
นี่เดี๋ยวแต่งตัวไม่ทัน
ขอเดชะกระหม่อมฉันคิดว่าพวกกระหม่อมฉันไม่แดกแล้วพุทธ
ว่า ทำไมล่ะลูก
หิว หิวหิว
กูกลัวแม่ครัวทำไม่ถูก
เฮ้ย
เขาไปเตรียมแล้วไม่ต้องกลัว
กระหม่อม
เจ้าหม่อม
ฉันกินกระหม่อมฉันสวยกระหม่อมฉันหิวมากเลยพี่ข้าเสด็จพ่อ
โอ้ย พอจะปรับให้มันชัดกว่านี้ได้ไหมลูกสัญญาณ
ถ้ารำคาญนะก็ไปตามแม่ครัว
เอาลูก
ไปสั่งเองเลย
สั่งมาสั่งมาแม่ครัวเมืองพ่อเนี่ยฝีมือดี อยากเสวยอะไรลูก
รีบกลับบ้านมึงเหี้ย
ไอ้พวกเนี้ย
อีพวกเนี้ย
เขาไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเขาต้องออกมาเต้นแดนเซอร์
คงลูกหลานเจนสัมผัสได้อะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยสั่งไปเดี๋ยวเขาก็จับยามได้เองเลย
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
เสวยอะไรลูก
นวล ตั้งใจฟังสิ
อาจริง
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย นวลเนี่ยไซไปไซมา จ้องไปจ้องมา เล็งไปเล็งมาส่งซิกไปส่งซิกมา
นี่ถ้าลำบากก็เที่ยวกะหรี่เถอะ
เฮ้ย กินผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่เถอะ
เนี่ยแล้วจำไม่ได้แล้ว
ไม่ครัวฟังด้วย
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
นวลเนียไซไปไซมา เล็งไปเล็งมาส่งซิกไปส่งซิกมา
เมื่อกี้ไม่มีส่งซิกนะ
มี
มีข้างล่างเขาจำได้
เข้ากลางแล้ว
กระหม่อมฉัน อยากจะเสวย นวเนียซ้ายไปซ้ายมาส่งซิกไปส่งซิกมา ตลบไปข้างหน้า ตลบไปข้างหลัง ตลบไปซ้ายไปขวา มูสิกะเนี่ยค่ะ
แม่ครัวได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย เออกาญจนา ไออาหารแบบนี้เมืองเราพอจะมีไหมน้อง
ไม่มีตั้งแต่นัวเนียแล้วเพคะ
เอ้า
เมือง
แม่
พ่อไม่โดนเนี่ย
อ๋อ
เมืองพ่อเจอกันปุ๊บเข้าห้องได้เลย เข้าไปกินกันในห้องเลย
แม่นวลเนี่ยทำไมกลัวไหมขาดแล้วแม่
บ้าไม่ใช่แบบนั้นคือหมายว่าเราไปกินอาหารในห้องได้เลย รัชดา แปลสิลูกในฐานะที่เจ้าเป็นมหาดเล็กคู่พระไทย ย่อมแปลได้อาจจะไม่ใช่ศัพท์ภาษาของเมืองพ่อ เขาอยากเสวยอะไรลูก
นั่นน่ะสิ
อ้าว เรามาด้วยกันน่ะ
เขาไม่เคยปรึกษาเลยเวลาเขาจะพูดอะไร นัวเนีย
อะไรโนเนีย
ไปไซมา
เออ
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ดูแม่ครัวสิยังไม่รู้เลยมันยังไปเลย
เดี๋ยวต้องเอาเมนูไปส่งให้พวกมันเนี่ย นัวเนีย ใส่ไปใส่มานัวเนียสายดิ สายป่ะ
อืม
ใช่เปล่า
ใช่เหรอ
<laughs> เออเอ้ยอะไรแม่ นัวเนียไซไปไซมา น่าจะเป็นคั่วป่ะ คั่วเนาะ
อ๋อกำลังคั่วกันอยู่
อ่ะเขาคั่วกันคั่ว
เออ
แล้วก็อะไรนะ
ตลบไปข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาตลบไปอ่ะ
คั่ว คั่วอะไรวะ
ตัวปลอมปะเนี่ย
ลองทำท่าดูสิ
ทำไง
ตลบไปข้างหน้าซ้ายขวาข้างหลังอ่ะเฮ้ย
คั่ว
ทำท่า
ตลบไปข้างหน้า
ทำท่าสิ
อ๋อกิ้ง กิ้ง แล้วก็อะไรนะ
คั่วกลิ้ง
อะไรนะ
มูสิกะ
มูสิกะ อ๋อพระองค์ท่านอยากเสวย โอเคโอเคโอเค คั่วกิ้งหมูพระเจ้าค่ะ
ใช่ปะล่ะ
ใช่ดิมูสิกะไหมล่ะ
อ่ะ
คั่วกิ้งหมู หนู หนู เอ้า
หนู
มูสิกะไม่ใช่หมูเหรอ หนู
หนู
ตั้งแต่กูเกิดมา
มึงจะให้เอาหมูไปถวายพระพิฆเนศหรือไงเรา
ตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเห็นใครแดกคั่วกิ้งหนูเลย ผัดเผ็ด
เขาก็มีมันก็เหมือนผัดเผ็ดหนูนั่นแหละ
อ๋อเขาจะกินคั่วกิ้งหนู
เออ
อ่า
เอา อันนี้พ่อพอจะทำได้ลูกเอาที่มันยากกว่านี้มีไหมลูกอาหารที่มันยากกว่านี้
กระหม่อมฉัน
เบาได้เบาเดี๋ยวแม่ครัวงง
อยาก
แม่ครัว
จะ <laughs>
คั่วกลิ้งหนูนะ ไม่ใช่เมื่อพ่อสั่งอาหารกันแบบนี้
เจ้ากูตะโกนเป็นบ่อยเลย อีพวกนี้ก็รีบไปเหลือเกิน
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรอีกลูก
พระอันตคุณฟลาย
เอาละ
ริ้วรอยบนใบหน้า
มีฝรั่งมาด้วย
ไม่ใช่ของแท้เพียค่ะ
เจ้าว่าแม่หรือเปล่าลูก
ไม่ใช่
ฮะ
อุ๊ยเจ้าพี่
แท้
นี่เมียนะเพคะ
ของแท้
ของแท้เหรอ
ใช้กระดูกหลังหูของเขาเหรอของแท้ปะล่ะ
มึงก็ช่างสังเกต
ยิง
เดี๋ยวไอ้หนูสั่งอะไรนะลูก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวยพระอันตคุณ ฟลาย ริ้วรอยบนใบหน้า ไม่ใช่ของแท้เพียค่ะ
พระอันตคุณ
รัชดา
ขนาดมุสิกะกูยังงงเลย
แปลสิลูก
อะไรนะ เอ๊ะ พูดดังๆเจ้ ได้ยินเปล่าไม่หวยครัว
โอ้ยแม่ครัว
อะไรนะ
แม่ครัว
ขออีกรอบดิ
พระอันตคุณฟลายริ้วรอยบนใบหน้า
พระอันตคุณ
ไม่ใช่ของแท้
พระอันตคุณนี่ไส้ป่ะ ไส้ แล้วก็อะไรนะ
ฟลาย
ฟลาย
ไฟนี่แปลว่าอะไร ทอด แล้วก็อะไรนะ
ริ้วรอยบนใบหน้า
กระ แล้วก็
ไม่ใช่ของแท้
เถียงมาเนี่ย
เออ
พงท่านอยากเสวย ไส้ทอดกระเทย
เฮ้ย กระเทียม มึงไปมองอะไรเนี่ย
ไม่รู้เห็นท่านเลยครูท่านยิ้มอะไรเนี่ย
คงจะหิวเหมือนกัน
เอางี้พอเลิกบ่อยได้แล้วหมอปวดหัวแล้วเนี่ย
โอ้ย
เขายังมีอีกหรือเปล่า
ยังไม่ได้ออเดอร์ต้มยำเลยนะ
พอแล้ว แม่ครัวเขาไม่อยู่รับออเดอร์แล้วล่ะ หม่อมอยากเสวยอาหารอีสาน
อาหารอีสานก็เป็นส้มตำน้ำตก
ไม่เอาพ่อแสบท้อง
ต้มแซ่บไหมลูก
ไม่ไหวหรอก
แล้วลูกอยากจะกินอะไร
เด้าเงียบ เด้าเงียบ
อาหารอีสาน ไม่มีนะ
ไม่มี
ไอแบบนี้มันน่าจะไม่มีนะลูกอาหารอีสานนะ
มีพ่อเด้าเงียบ
เดาเงียบไม่มี
มีครับ
อะไรล่ะ
ซอยจุ
เฮ้ย ไอ้บ้า
แม่
ที่มึงทำเขาเรียกซอยจุที่ไหน
ง่ายซอย
ที่มึงทำเขาไม่ได้เรียกซอยจุ
แล้วเรียกอะไร
ที่มึงทำนะเขาเรียกซอยยิก
ไปปัง
ไปมาแล้ว
ไปไหน
ไปกินซอยจุมาแล้ว
ชอบอาหารอีสาน
อ๋อได้ เดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวทำให้นะลูกไม่ต้องห่วงเมืองพ่อนี่รับรองว่าอิ่มสบาย
รับได้เก้า
นะ และเดี๋ยว
ขอเดชะเสด็จพ่อ
โอ้ยพูดธรรมดาก็แย่แล้วยังกระซิบอีก
เสด็จพ่อพอจะมีให้ยืมสัก5-6 แสนไหมพี่คะ อะไร
5-6 แสนเลย
อย่ายุ่งดิ
แล้วจะยืมไปทำอะไร
แต่ของไม่ชอบ
ไอ้หนูไปทำอะไรลูกไอ้หนูไอ้หนูจะเอาไปทำอะไร
อยู่เฉยๆ เออเลี้ยงบ่อกุ้งจ้ะ
บอกกุ้ง
อะไรบอก
คือเขาเป็นกษัตริย์นักเกษตร
เออ
เขาชอบเลี้ยงกุ้งหอยปูปลา
อ๋อ
ยามใดทรงพระเกษมสำราญก็ชอบเอากุ้งขึ้นมาทรงพระแดกนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเสวย
เสวยนั่นแหละ
ถ้าอยาก
ใจเย็นเดี๋ยวให้แม่ครัวทำให้
จะได้กิน
แม่ครัวทำบ่อกุ้งไม่ได้ลูก แต่เดี๋ยวให้ทหารทำให้ได้ไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะได้บ่อกุ้งเดี๋ยวมารู้จักบุคคลสำคัญภายในเมืองพ่อธรรมราชานะลูก ส่วนคนนี้เนี่ยท่านแม่กาญจนา ถัดไปนู่น ท่านพี่ธรรมรัตน์
โอ้โหปู่ฤาษีตาไฟนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่
ท่านพี่ท่านพี่
เอาอีกแยะ
ไปหยอกลูกหยอก
รูปร่างไม่น่าอ้อนเลยพ่อคุณเอ้ย ส่วนทางด้านโน้นเนี่ยว่าที่เจ้าสาวของเจ้าในอนาคตมีนามว่าอารยา อารยาทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
หม่อมชนารยาถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
สวยจังเลยจ้า
ตกใจเลยอุทานออกมาอย่างนั้นพุทธเจ้า
เหรอ
สวยจังเลยอ่ะ มาสวยขนาดนี้
เสียงทรงมาก